ครับ แตะนันยางครับ ที่ลงเป็นข้อความมื้อวานนี่ครับ อยู่ซาอุเอาไปขายอยู่เทิงห้างครับ ใส่ตู้โชว์อย่างดี คนขายนี่ใส่ถุงมือแบบเนียบเลย แต่งตัวครับ ราคาอยู่ 4,500 ริยาลครับ ตกเป็นเงินไทย 40,000 กว่า เพราะว่าคันเกือบ 45,000 ละ แต่มันริยาลหนึ่งมันบ่ถึง 10 บาทนะครับ มันหลุดลงมา มันบ่เต็มนะครับ ตกอยู่ 40,000 กว่าครับ ท่านใดที่ใส่ <laughs> แตะนันยางให้ภูมิใจนะครับ ว่าได้ใส่เกิบแพงนะครับ เกิบ 40,000 กว่าคู่หนึ่งนี่ บ่ธรรมดาครับ ผู้ใดได้ใส่ อยู่ร้านท็อปก็มีขายนะครับ ผู้ใดอยากใส่เกิบเศรษฐีซาอุนะครับ มีนะครับ สนใจมาเอาไปใส่ได้นะครับ มีเรื่องมาเว้าถึงเกิบแตะเศรษฐีน้ำมันเขาขายกันครับ ราคา 40,000 กว่าบาทครับ นันยางเมืองไทยนี่ครับ <laughs> โอ้ เขาหาเงินง่ายเป็นจั่งซั้นนะครับ ซื้อหยังก็ง่ายเนาะ มีเรื่องมาเว้าแค่นี้ครับ